หลังโรงเรียนของคุณมีเรื่องเล่าไหมคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเอิร์ธค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณเอิร์ธเนี่ยเรียนอยู่ม สอง ซึ่งโรงเรียนที่คุณเอิร์ธเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่วัด หรือเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือโรงเรียนวัดนั่นเอง คุณเอิร์ธเล่าว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเวลาที่เขาเลิกเรียนเขาจะยังไม่กลับบ้านค่ะ แต่เขาจะซื้อน้ำซื้อไส้กรอกกินเล็กๆน้อยๆ แล้วก็รวมตัวกันเล่นฟุตบอลที่สนามของโรงเรียน แต่ว่าช่วงนั้นทางโรงเรียนกำลังจะจัดงานกีฬา ซึ่งเขาก็จะห้ามใช้สนามเพราะจะต้องมีการเตรียมสนามก่อน คุณเอิร์ธกับเพื่อนก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่เล่นฟุตบอล หาไปหามาก็ไปจบที่ลานดินกว้างๆหลังโรงเรียน แต่เล่นกันได้สักพักหนึ่งมีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งดันเตะลูกโด่ง ซึ่งลูกบอลเนี่ยก็ลอยเข้าป่ากระถินด้านหลังไปค่ะ พวกเขาก็เลยวิ่งตามไปดู แต่ปรากฏว่าด้านหลังมันมีคลองอยู่ค่ะ ซึ่งไอ้ลูกบอลที่เขาเล่นกันเมื่อกี้เนี่ยมันกลิ้งตกไปในคลอง พวกเขาเลยพยายามใช้ไม้เขี่ยใช้หินขว้าง แต่ยิ่งทำบอลมันยิ่งลอยห่างออกไป และแน่นอนค่ะ หากเอาขึ้นมาไม่ได้ก็ต้องมีคนลงไปเก็บ ซึ่งคนที่เก็บก็ต้องเป็นคนที่เตะ และหวยก็ออกที่เพื่อนคุณเอิร์ธที่ชื่อว่าเป้ค่ะ พอตกลงกันได้แล้วว่าเป้ต้องเป็นคนลงไปเก็บเนี่ย เป้ก็ถอดเสื้อผ้าเหลือเพียงกางเกงชั้นใน และเขาก็โดดลงคลองไปค่ะ พอคุณเอิร์ธกับเพื่อนๆเห็นอย่างนั้นก็นึกสนุกคว้าเสื้อผ้าของเป้แล้ววิ่งหนีออกมากัน ห่างจากจุดนั้นไม่ไกล มันจะมีต้นหางนกยูงใหญ่อยู่ค่ะ ซึ่งใต้ต้นหางนกยูงเนี่ยมันก็จะมีโต๊ะหินอ่อนอยู่ พวกเขาทั้งหมดก็นั่งรอตรงนั้น พอคิดว่าถ้าเป้ขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านตรงนี้ แต่ผ่านไปเกือบสิบนาที เป้ก็ยังไม่ออกมา ตอนนั้นทุกคนในกลุ่มก็เริ่มกังวลกันค่ะ คุณเอิร์ธก็เลยชวนเพื่อนๆเนี่ยกลับไปดูเป้ที่คลอง แต่ตอนที่ไปถึงเนี่ยนอกจากลูกบอลที่ลอยอยู่กลางน้ำตรงนั้นก็ไม่มีใครอยู่อีกแล้วค่ะ ตอนนั้นคุณเอิร์ธกับเพื่อนๆก็เริ่มกังวล พอจู่ๆเป้ก็หายไป แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร มันก็มีเสียงน้ำที่แตกกระเซ็น เหมือนมีใครโยนหินก้อนใหญ่ลงน้ำ พอพวกเขามองตามไป ก็เห็นว่าในวงที่น้ำเพิ่งแตกกระจายไปเนี่ย มันมีเท้าคนคนหนึ่งตีน้ำเพื่อว่ายดิ่งลงไป ตอนนั้นคุณเอิร์ธก็เริ่มใจชื้นขึ้นมาค่ะ พอคิดว่าเป้แกล้งอำพวกเขาแน่ๆ พอเห็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยเป้ มันจะมืดแล้ว มึงรีบขึ้นมาเหอะ แต่ผิวน้ำก็ยังคงนิ่งสงบอยู่ค่ะ คุณเอิร์ธก็เลยพูดต่อว่า ถ้ามึงเล่นไม่เลิกอ่ะ พวกกูไม่รอแล้วนะ จู่ๆผิวน้ำก็กระเพื่อมอีกครั้ง ครั้งนี้มันเหมือนมีอะไรบางอย่างว่ายตรงเข้ามาหาพวกเขา แต่ยังไม่ทันที่คุณเอิร์ธจะพูดอะไรต่อ เพื่อนอีกสองคนก็ตะโกนขึ้นมาแบบไม่ได้ศัพท์ แต่จับใจความได้แค่ว่า ไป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 ด้วยสถานการณ์ที่มันชุลมุนเนี่ย คุณเอิร์ธที่ไม่รู้เรื่องอะไร แต่ด้วยความตกใจก็รีบวิ่งออกมาค่ะ วิ่งออกมาได้สักระยะ คุณเอิร์ธก็พูดว่า เฮ้ย หยุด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  พวกมึงเป็นอะไรกันวะ วิ่งหนีอะไรกัน เพื่อนอีกสองคนก็รีบแย่งกันพูดถึงสิ่งที่เขาได้เจอ ซึ่งจับใจความได้ว่า ตอนที่ได้ยินเสียงน้ำกระเซ็นรอบแรกเนี่ย พวกเขาเห็นเท้าคนว่ายดิ่งลงไป แต่เท้านั้นน่ะมันเป็นสีม่วง ตอนที่เห็นเนี่ย พวกเขาทั้งสองคนหันมามองหน้ากัน พอสบตากันแล้วก็รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเห็นเหมือนกัน จะมีก็แต่คุณเอิร์ธที่ยืนอยู่ริมคลอง และยังทำเหมือนทุกอย่างมันปกติ จนกระทั่งผิวน้ำกระเพื่อมอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาเห็นว่าสิ่งที่มันกำลังตรงเข้ามา มีผมที่ยาวสยาย และสิ่งที่อยู่ใต้น้ำมันคือเท้าสีม่วง เห็นแบบนั้นเขาก็รู้แล้วค่ะว่าไม่ใช่เพื่อนตัวเอง เขาได้ร้องโวกเวกโวยวายแล้วรีบวิ่งหนีออกมา พอคุณเอิร์ธได้ฟังอย่างนั้นก็เริ่มกลัว แต่อีกใจเนี่ยก็เป็นห่วงเพื่อน แต่หากจะให้กลับไปอีกรอบเขาก็ไม่กล้า พอเพื่อนอีกสองคนยืนยันว่าเขาจะไม่มีทางกลับไปอีกแน่นอน เขาเลยทำได้แค่กลับบ้านกันก่อน เรื่องที่เป้หายตัวไป จะบอกผู้ใหญ่ยังไงดี